โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันคือเราได้เข้าเป็นกรณีพิเศษนะ
พิเศษ
โอ้โห บีมอะไรกันเนี่ยข้างในอลังการมาก โอ้สวยอะ ว้าว แม่บีนี่มันโลกของไอติม
เอาไอติมยักษ์ไอติมยักษ์กินอันไหนดีเนี่ยนี่ท็อปปิ้งมีแบบว่าสตรอเบอรี่
กินอันไหนดีเนาะ ตอนนี้เขากำลังทำอยู่นะเขาเปิดกลางเดือนธันวา
ไอติมยักษ์กินไหมครับ
อันนี้เหมือนมือแรงเลยอะบี
ไอติมโคนไงที่เป็นแบบ
ใช่ โอ้อันเนี้ยสวยสุดบีเนี่ย ดูดิเหมือนสวนสนุกไอติมเลยอะ
บีมลง
เนาะ สวยมากเลยอะมีบันไดขึ้นขนาดบันไดยังเป็นคุกกี้เลยอะ
น้องบีม
ตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นบันไดไอศครีมเป็นคุกกี้ ว้าว นี่เจ้าของเขาคิดได้ยังไงนะเนาะ
สวยมาก
สวยมากเลยอะเป็นความคิดที่สุดยอดเลยอะ อู้ ตรงนู้นดูดิ
บ้านไอ
บ้านไอติม
น่ารักมาก
บาบิม ข้ามไปตรงนู้นกัน
รู้สึกร้อน
รู้สึกร้อน
วนรอบไหม
อุ้ยสไลเดอร์ มีสไลเดอร์ด้วย
แน่นอนอ่ะ
บีมไปเลือกซิบีมจะเอาบ้านหลังไหนบ้านไอติมหลังไหนดี
เอาไม่เอาหลังนี้
ไม่เอาหลังนี้
เอาหลังนี้
เอาหลังนี้ เอาหลังนี้เข้าไปจับจองพื้นที่เลยครับบีมหลังนี้ประมาณ5 ล้านนะครับ
โนแมนหรือเปล่า
จะจ่ายเงินสดหรือผ่อนธนาคารบอกด้วยนะครับ เชิญชมบ้านตัวอย่างก่อนได้ นี่ถ้าแบบเป็นโรงแรมก็ดีนะ โรงแรมไอติม อุ้ยบีมเดินขึ้นอันนู้นสินั่นเนี่ยมีบันไดอ่ะ บีมแม่ขึ้นไปแล้วนะ โอ้โหแม่บีขึ้นไปกินไอติมแล้วครับโอ้โห ไอติมโคนยักษ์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  ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่
คนยักษ์
ใหญ่มากเลยครับ มาดูอันนี้กันครับ โอ้นี่เค้กเหรอเนี่ย
อุ้ยขนมเค้กน่ากินจังเลย
นี่แม่บีขึ้นไปเค้กแล้ว
มีน้ำ
ไหนสระว่ายน้ำ มีจริงอ่ะ เออใช่ อุ้ยมีสระน้ำด้วยแต่ไม่น่าจะใช่หรอกฝนตกน้ำมันขังหรือเปล่า
ฝนตกฝนตกแต่ไม่รู้ว่าอนาคตเขาจะใส่น้ำไปด้วยหรือเปล่า
ก็ไม่แน่นะเพราะเขาทำเหมือนแบบ
นี่ล็อกน้ำอยู่
ให้น้ำมันอยู่เลย อันนี้ไอติมลูกๆเขาตักวางไว้ไอติมลูกติมลูกติมลูก
เป็นแบบเป็นรถเป็นรถไง จะปิดประตูบ้านแล้ว
เอาปิดดิ
โอ้
มันปิดได้ที่ไหนล่ะแหม
ไม่ใช่เหรอ
ตลก โอเคปะครับเราไม่ได้เอาหมวกมานะครับเรารู้สึกว่าเราร้อน <laughs> กลัวน้องบีมไม่สบายด้วยแหละ เพราะแดดแรงมากวันนี้ เข้าทางนี้ดีกว่านี่ แต่สวยงามมากเลยครับ
ว้าว
สุดยอดสุดยอดสุดยอด